งู อ้า อ้า เฮ้ยไอ้เจ้างูบ้า เฮ้ย สวัสดีครับผมแบกือ ผมแบก ข้าฝันไปเลยเนี่ย ไม่ได้การแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือ คือตอนนี้ผมอยู่ไสผมก็โมหูนะเพราะผมไม่ลึกปันไดอยู่ที่นี่ไม่เหมือนป่าที่ผมอยู่เมื่อก่อน เฮ้ย นี่มันเชี่ยอะไรวะ เหมือนกลิ่นน้ำลายงูน่าจะเป็นงูคาบมา ถ้าจือถ้าจือไม่ผิดน่าจะเป็นกลิ่นงูคาบมา มันคือแผนที่ท่านผู้ชม ผมจะรวยแล้วอ่ะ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  ผมจะรวยแล้วแล้วผมก็จะเซาถ่ายคลิปแล้วถ้าผมรวย มันคือแผนที่ ไปหาสมบัตินะท่านผู้ชม เฮ้ยแต่มันเขียนว่าเป็นภาษาอะไรวะ ภาษาเขมรหรือว่าตอนนี้ผมอยู่ที่แผ่นเขมร ปรองจังประกุกุยปรุงจึงกรุประกู เขาบอกว่ามีไหสมบัติที่อยู่แถวนี้ ปรึงเจนตะปกุย ปรึงเจกปุกุยกุโตปรึงเจกปู เขาบอกว่าถ้าอยากรวยต้องตามล่าสมบัติที่อยู่แถวนี้ ผมต้องทำตามแผนที่นี้ที่มันบอกอืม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 นะ ผมจะรวยแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะตามล่า ไหสมบัติ ไป ตอนนี้ผมก็ได้เดินมา เป็นเวลาหลายกิโลเติบแล้ว อิสมาลามาริกโมซัมมาริกตุกุปู คุณต้องเดินถอยหลังประมาณห้าโยบ หนึ่ง สอง สามถ้าผมตกในหัวแตกเลยนะสี่ ห้าหันมา อิสมาลามาริกโมมันจะกูปรังจงปรักกิจเบลไปโช งูจงอ่าง เขาบอกว่าและจะเจอสัตว์ร้ายที่อยู่นี่ที่มันฟางโตอยู่ แต่ผมก็ไม่เห็นมันนะท่านผู้ชม เอสมาลามาลาสกมาสกปกู เอสมาลาโกปู เขาบอกว่ามันเป็นงูที่แบบ มีพิษเป็นงูผี ถ้าอยากเห็นมันต้องแบบ ท่องคาถา นะโมสามจบ แล้วผมจะเจอที่งูที่พรางโตอยู่ นะโม นะโม นะโมเฮ้ย ไอ้งู อ้า อ้า เฮ้ยไอ้เจ้างูบ้า เฮ้ย อ้า งูกัด ผมถูกงูกัด ถ้าถูกงูจงอางกัดมีวิธีแก้ คุณต้อง แก้เสื้อกากากออก ผมไม่แก้ นี่มันไม่ใช่เสื้อกากแผนที่มันพูดมั่วแล้ว คุณ คุณต้องแก้เสื้อกากออก เฮ้ยผมว่ามันไม่ใช่เสื้อกากผมจะไม่แก้นะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ผมโดนพิษงูกัด อ่ะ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 ท่านผู้ชม ดีนะที่ผมเป็นแบกคือผมก็สามารถเอาตัวรอดจากงูจงอางตัวนี้ได้ ดีนะที่ผมไม่ถอดเสื้อเพราะว่าในแผนที่มันบอกว่าถอดเสื้อกากออกแสดงว่าผมไม่ถอดและผมไม่ตายแสดงว่าไม่ใช่เสื้อกากอ่ะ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 เดี๋ยวผมจะไปตามล่าไอ้แผนที่แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหิวมากเลย เดี๋ยวผมจะดื่มพิษงูแทนน้ำนะ เซ หลังจากนั้นให้คุณเดินทางไปทางทิศเหนืออีกประมาณ แปดร้อยกิโลเฮ้ยไม่ใช่แล้ว เป็นบ้าใครจะไปเดินทางไปแปดร้อยกิโล อิสมาลองมัตตันสกปูอิสมาลกปูกิตมัสกตุกบอยใจ เขาบอกว่าเดินทางไปอีกจักนิดหนึ่งแล้วมันจะมีอ่า จุดหมายที่ก้องต้นไม้ อืมอืมอ่ะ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 เดี๋ยวผมจะให้อ่างูตัวนี้นำทางผมไปนะท่านผู้ชม ไป นำทางข้าไป อืมอ่ะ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 เผื่อจะฮอดแปดร้อยกิโลนี้ผมว่าผมน่าจะเมื่อยก่อนนะ เฮ้ยท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เดินมาไวเติบแต่ผมยังไม่เห็นงูเลย เฮ้ย งูที่ผมตามมามันอยู่ไหนวะ อิสมามาสมามาสเกโป หันหน้าไปข้างขวานิดหนึ่งแล้วคุณจะเจอ ไม่แมนหันหน้าไปข้างหน้าแล้วคุณจะเจอไหเฮ้ยท่านผู้ชมนั่นไงไห อืมอืมอ่ะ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 ในที่สุดผมก็จะรวยแล้วผมเจอไหแล้ว อืมอืมอืมอ่ะอ่ะ ว้า งูมันหักหลังผม งูตอดอีกเทื่อนึง